สวัสดีครับนะ เอฟ ซี ช่องนุพระนครทุกท่านเลยนะครับ วันนี้หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับศิษย์เอกหลวงพ่อเขียนนะครับ แล้วก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะครับ ได้ชื่อได้สมญานามว่าสายเหนียวปาจีน นะครับ เดิมท่านอยู่วัดบ้านแก่น นะแล้วทีนี้ก็ย้ายมาอยู่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ จังหวัดปราจีนนะกบินนะกบินบุรีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่วันนี้ผมยกมา ใครที่อยากเช่าบูชานะครับ รุ่นละสี่ร้อยบาทนะครับ รับประกันเนื้อเงินสามเหรียญนะครับ นวะสองเหรียญ รุ่นละสี่ร้อยบาทนะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะฮะ ตอนนี้ แทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับ เกจิชื่อดัง ใครที่อยากลุ้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมลงคลิป วันที่สิบเก้า นะครับ รุ่นละสี่ร้อย เพราะ เวลาผมลงเนี่ย ผมจะลงว่าเออสมมติผมเปิดหลวงพ่อพัด ผมจะไลฟ์หลวงพ่อพัดอย่างเงี้ย ผมก็จะลงคลิปหลวงพ่อพัด อย่างผมลงหลวงปู่ หลวงปู่แสนหรือหลวงปู่อะไร ผมก็จะ ไลฟ์บอกนะครับ คือรุ่นนี้ จัดสร้างผมเคยอ่าทำคลิปไปแล้วนะฮะรอบหนึ่งนะครับ ที่ว่าไปงานพุทธาภิเษกนะครับ รุ่นนี้คือเสมาหันข้างนะครับ ห้าพยัคฆ์พันล้านนะครับ หลวงปู่มาโชติธัมโมนะครับ ก็รุ่นนี้เสียเล็กนะฮะ เสียเล็ก ตำนาน การสร้างเสือหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้เสือหนึ่งเสือสองเสือสามก็เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็นี่เสือห้านะครับ เสือห้านะด้านหน้าเป็นเสือคาบดาบนะ เป็นสามหัวนะครับ ด้านหลังก็เป็นเสือคู่นะครับนะตบะบารมีนะครับ คือเสือเนี่ยเป็นสัตว์ที่อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ นะครับ และยิ่งเป็นเสือคู่ด้วยนะครับ เอาไว้คุมลูกน้องนะฮะ มีอำนาจนะครับ ทางอยู่ยงคงกระพันนะครับรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับแล้วผู้สร้างดันพระเข้างานประกวดด้วย นะ รุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวมีงานประกวดนะครับของ ระดับจังหวัดแล้วก็เดี๋ยวมีระดับสากลเลยนะครับพระใหม่นะฮะคือถ้าเล่นพระใหม่เก็บมีอนาคตเนี่ยนะครับรุ่นนี้ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับบวงสรวง จัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบลังนะครับตก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญน้อยมากนะน้อยน้อยมากๆนะครับ นะฮะสี่สิบรายการลงยาทุกรายการนะครับจะมีแค่รายการเดียวที่ไม่ได้ลงยาก็คือเนื้อทองแดงมันปู อ่าสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแต่ในเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนี่ยลุ้นอ่า หน้ากาก อ่าหน้ากากทองนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปดเหรียญแล้วก็ลุ้นอ่าเงินหน้าทองคำขอบทองคำด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเหลือแค่เก้าสิบห้าลุ้นนะครับ ใครที่อยากลุ้นนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เลยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรุ่นนี้ อย่าพลาดเลยนะครับเพราะผมเหลือแค่ลังเดียวนะผมเอามาแบ่งปันให้แล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะไม่มีแล้วนะครับส่วนตัวผมผมยังไม่มีเก็บเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเก็บไว้ ผมจะเก็บไว้สักสามสิบไม่ก็ยี่สิบลุ้นนะฮะ ก็ที่เหลือจะแบ่งนะครับแบ่ง ให้คนเนี่ยได้เข้ามานะครับเก็บไว้บูชานะครับบางคนเก็บไว้สิบลุ้นยี่สิบลุ้นเนี่ยเก็บสิบลุ้นเข้าเซฟอีกสิบลุ้นเนี่ยเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่นะครับเป็นสมบัติผัดกันชมนะครับเพราะว่าพระเนี่ยนะครับรุ่นนี้ผมได้ทำคลิปตอนบวงสรวงทุกอย่างชัดเจนหมดครับนะบวงสรวงเก้าโมงเก้านาทีนะฮะสิบโมงอธิษฐานปลุกเสกนะครับแล้วก็ฉันเพลฉันเพลเสร็จแล้วก็อ่ามีงานตอนเที่ยงก็อ่าแจกวัตถุมงคลสำหรับคนที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็ มีการประมูลรูปภาพนะครับพอตกรอบบ่ายก็จะมีการ ถวายเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถนะครับแล้วก็ ถวายถวายพระอีกสามลังนะครับแล้วก็ให้หลวงปู่จับจับเนื้อ จับเนื้อทองคำนะครับให้คนในทีมงานพยัคฆ์บูรพาหกสิบสามนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าตัวเหรียญเป็นยังไงนะครับว่าตัวเหรียญเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากลุ้นนะครับเข้ามาได้ที่เพจนะครับคือสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับทางเฟซก็ได้นะครับทางเพจก็ได้นะครับหรือถ้าทางให้ ถ้าทางที่ดีนะ นะครับถ้าสมมุติคนที่ไม่ได้เล่นเฟซก็ทาง ไลน์ แอดไลน์มานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ไลน์ เนี่ยคนจะงงแอดยังไงนะครับก็คืออ่า A U U พิมพ์ใหญ่นะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีจุดหรือว่า dot ตามหลังนะ นะครับถ้าหาไม่เจอนะครับก็หน้าเฟซนะครับหน้าเฟซผมจะใช้แต่ก่อนผมใช้ชื่อนุพนครผมเปลี่ยนเป็นอ่า ชื่อจริงนะครับ ก็คือนายพานุเผือกบัว แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าคุณ search ในอ่า ช่องค้นหาของ Facebook เนี่ย นุพระนครมันขึ้นเลย มีแค่คนเดียวครับ ผู้ติดตามสอง สองพัน นะฮะ เพราะฉะนั้นผมเอามาแบ่งปันให้นะครับ อยากให้ทุกคนได้เก็บพระที่ไม่ใช่กระแสนะครับ ผมไลฟ์ตั้งแต่เสือหนึ่งนะครับ เสือหนึ่งจนตอนนี้ โอ้โห มีผู้สร้างนะฮะ จากหลวงพ่อพัดมาขอสร้าง หลวงปู่บุญมาเนี่ย สองร้อยกว่าพิมพ์แล้วนะ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะครับ เลย สองร้อย พิมพ์แล้วด้วย ผมจะบอกให้ นะครับ แล้วหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่ายังอ่าเป็นวัดนะครับ เป็นวัดเขาแก้วทองจริงๆแล้วไม่ใช่นะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นวัดขึ้นมาได้เนี่ย จะต้องมีอ่าปัจจัยหลายอย่างนะครับ มาไม่ได้ปัจจัยทางเงินนะ มาต้องมีกรรมการ ต้องมีนู่นมีนี่นั่นนะครับ คือตอนนี้ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับ ก็ใครที่อยากไปกราบนะครับ ไปอ่าให้หลวงปู่เจิมหน้าแป้งลงหน้าหน้าท้องให้ก็ไปหานะครับ แต่ก็พยายามใส่แมสนะครับ ใส่แมสเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับ ก็ใครที่อยากลุ้นนะครับ ลุ้นละสี่ร้อยนะ ถ้าเข้ามาลุ้นในเพจเนี่ยนะจะจัดส่งให้ฟรีนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าอ่าขอไปลุ้น ไปลุ้นเองเนี่ยนะครับ ถ้าบางคนขอไปลุ้นเองทักมาในไลน์อย่างเงี้ย พี่ขอลุ้นสักอ่าห้าลุ้นสิบลุ้น เอาไปลุ้นเอง ถ้าพี่ได้เนื้อเงินเนี่ยรบกวนช่วยบอกผมด้วยนะฮะ เวลาผมไลฟ์สดเนี่ยผมจะได้บอกว่าเฮ้ยเนื้อเงินมันแตกไปแล้วนะเหรียญสองเหรียญ เพราะรุ่นนี้การันตีเงินสามนวะสอง นะครับ เดี๋ยว คลิป เนี่ยคลิปที่มีเหรียญตัวอย่างก็มีอยู่นะครับ เสมาหันข้างเนี่ยนะครับ ลองไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวลองไปดูเหรียญนะครับ เดี๋ยวลองไปดูเหรียญกันนะ let's go ไป อ่า มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว นะ มาแล้ว มาแล้ว ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่าง อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวแถมนะครับ แถมในพิธีนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะ เห็นไหมเอ่ย นะครับ เห็นไหม เสือคาบดาบนะครับ มีเสือออกมาสามหน้า เป็นเสมานะครับ นามาอะอุนะครับ บล็อกคุยพื้นนะ ลงยาจีวร ด้านหลังก็จะเป็นเสือคู่นะครับ นะ ยิงโค้ดเลเซอร์นะครับ รุ่นนี้จะเกยากนะฮะ เห็นไหม จุดตายของเขาเนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็นเส้นขนแมวนะฮะ เส้นขนแมวนะครับ แล้วก็มีโค้ดศาลา นะฮะ บอกได้เลยว่าเกยากมาก ผมจะบอกให้นะครับ แล้วเป็นเสือคู่ด้วยนะครับ ยันนะนะครับ ลงทั้งหัวใจเสือทุกอย่างนะครับ อ่า อันนี้ให้ดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ คือจริงๆผมมีมีอีกนะครับ แต่คือมันอยู่ในกล่องนะ อันนี้เป็นอ่าเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาเนี่ยทูโทนนะครับ นะซุ้มน้ำเงินนะครับ ซุ้มน้ำเงินกระหนกแดงนะครับ พื้นม่วงนะครับ ม่วงเหลืองนะครับ ลงยาจีวรส้ม ลงยาห้าสีเลยนะครับ มหาอำนาจอยู่แล้วนะครับ เสือคู่นะครับ นะแล้วยิ่งสายเหนียวด้วยนะครับ บางคนไม่รู้นะนะครับ หลวงหลวงปู่เนี่ยเคยได้ร่ำเรียนวิชาจากหลวงพ่อคูณด้วยนะ นะครับ อ่ะนี่ครับ อันนี้นะฮะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ เห็นไหม คือรุ่นนี้เขาใส่ใจนะเขาใส่ใจในการสร้างนะครับเขาใส่ใจ คือใส่ใจยังไงนะครับอ่ะลองดูแล้วกันบล็อกคุยพื้นนะครับ ดูแล้วมีมิติไหม นะครับ มันมีมิติไหมล่ะ ลงยาไม่เลอะเทอะนะครับ งานตรงปกทุกอย่างจำนวนสร้างน้อยมากนะครับ น้อยมากๆนะฮะ บล็อกคือสวยงามเลยนะ ผมจะบอกให้นะตรงนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลงยานะครับ ลงยาหน้าหลังนะฮะ นะครับนี่ฮะอันนี้คือเสือหนึ่งครับ รุ่นนี้เสือหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเสือหนึ่งนะฮะก็คือ พยัคฆ์อ่าพยัคฆ์มหาอำนาจนะครับ เสือหนึ่งอันนี้นะครับหลวงปู่เจิมหน้านะครับ หน้าแป้งให้นะครับ สร้างแค่เก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินพิเศษหมายเลขสองคือสร้างแค่เก้าเหรียญนะครับ เหรียญนี้มีคนมาขอเช่าต่อหนึ่งแสนนะ ผมยังไม่ปล่อยนะครับนะฮะ ผมไม่ปล่อยนะนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้มานะครับตื้อลูกค้านะครับพอตอนนั้นผมเปิดให้เช่านะฮะและลูกค้าได้นะครับ ผมก็เลยเช่าต่อมานะครับ อ่ะก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลุ้นนะครับ ก็ลุ้นละสี่ร้อยแล้วกันนะครับ ค่าส่งห้าสิบบาท โอเคไหมนะครับ ถ้าปิดลุ้นเยอะนะครับ ลุ้นเยอะอาจจะส่งให้ฟรีนะครับ ก็ติดตามได้เลยนะ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจในให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ